สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ การรั่วซึมของประปาใต้ดินนะฮะที่เราฝังพื้นกันเพื่อต้องการความสวยงามเกิดปัญหาขึ้น จะทำอย่างไรนะฮะ ผมก็ไปได้ ซ่อมแซมบ้านกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละครับขอร้องให้ไปช่วยหน่อยก็ไปนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าของบ้านละเอียดมากครับเขาจะบอกเลยตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เมนเข้า นะมีอยู่แค่3จุดเอง ครัวชั้นล่างชั้นบนนะฮะ ผมก็บอกว่าอย่างนั้นผมรู้ตำแหน่งนี้สบายมากแล้วครับ ในพื้นเนี่ยไม่มีการ รั่วหรอกครับมันจะรั่วตรงที่มุมนี่แหละครับ พื้นทรุดหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับง่ายๆไม่ยาก เขาบอกเอ้าเป็นไปได้ยังไงเพราะเขาใช้น้ำจากก๊อกเปิดปกติเนี่ยมา3 วันแล้ว เอ้าไม่ใช่ของ <laughs> ยากหรอกครับเรารู้ตำแหน่งแล้วเนี่ยผมก็ใช้แจ็คเปิดพื้นเลย ก็เห็นข้อสี่หุนอย่างเงี้ยครับ หัก นะน้ำก็ซึม ปั๊มน้ำใช้มาก็มารั่วตรงนี้ใช้เยอะเครื่องเดินตลอดออนตลอดนะฮะ ผมก็บอกมันไม่ยากหรอกครับ เราก็ทำตรงมุมนะฮะเจ้าของละเอียดบอกตำแหน่งเลยว่า แยกน้ำตรงไหน ซึ่งอันนี้ได้เปรียบมากการซ่อมเราก็ง่ายขึ้นนะฮะผมก็ต่อเฉพาะจุดที่มันหัก แล้วเราก็ต่อท่อขึ้นมานะ ให้พ้นพื้นเข้าเนี่ยฮะ2 จุดมันหักอยู่จุดหนึ่งเราก็ต่อขึ้นมาเพราะการจะรื้อข้างในให้กว้างเนี่ยก็ยากมากเพราะกระเบื้องปูหมดแล้วนี่ยากมากครับ เสียหายเยอะ เราก็ต่อลักษณะนี้ขึ้นมา2 ตัว เชื่อมมาแล้วก็ใช้ข้องอเนี่ยครับ กดจากข้างบนลงไป นะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ จบ10 กว่าปีรั่วแค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดแล้วครับ นะอันนี้ผมก็นำเรียนเป็นลักษณะ2 จุดอย่างเงี้ย ถ้าการรื้อเนี่ยมันจะกว้างฮะเราทำ2 จุด แล้วใช้ข้องอสี่ ขึ้นไปสวมกดลงไปเลย นะก็ง่ายละเสร็จมันก็อาจจะสูงจากพื้นปกติมานิดเดียวน้ำก็เดินปกติทุกอย่างนะฮะ เราใช้กาวดีพาร์ทนะฮะแต่ถ้าเผื่อเราไปสกัดแนวนอนเนี่ยพื้นมันจะกว้างเสียหายเยอะ การวางท่อนี่ก็ยากเราใช้แนวตั้งแทนครับ แล้วก็ใช้ข้องอเนี่ย ตัดที่มันหักไม่ออก นะฮะ แล้วก็ใช้ข้องอ ใช้ข้องอเนี่ยต่อเลย นะลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ครับต่อเสร็จก็จะมีข้องอมา เชื่อมลักษณะนี้ ตรงนี้คือรอยที่มันหักสุดนะ ก็ง่ายฮะไม่ยาก นะฮะ แป๊บเดียวก็เสร็จละ ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นจุดที่มันมีตำแหน่งแยกเนี่ยมันเกิดมีการมันจะรั่วจากพื้นเนี่ยครับ พื้นทรุด แต่ในบ้านที่เราเดินนี่โอกาสรั่วไม่มีนอกจากเราใช้สว่านไปเจาะโดน แล้วก็ไม่สังเกตว่าน้ำมันรั่วหรือยังไง แต่สำหรับ รอบนอกเนี่ยที่ผมนำเรียนแบบนี้มันสะดวกที่สุดแล้วแก้ ข้องอพวกนี้ก็ เราก็สวมแล้วก็กด ใช้กาว อัดลงไปเลย ไม่กี่นาทีทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติครับ เพราะเราหาตำแหน่งมันเจอเจ้าของละเอียดมาก mark ตำแหน่งไว้เลยฉะนั้นการฝังท่อเนี่ยเราต้อง mark ว่า main เราเข้าตรงไหนมุมไหนของบ้านไปเลี้ยงห้องน้ำหรือเปล่านี่ชั้นบนหรืออะไรเวลาการซ่อมนี่ ง่ายครับซ่อมในระยะสั้นๆเนี่ยครับ ทุกอย่างก็สิ้นเปลืองน้อย ใช่ไหมเพราะการทรุดถึง10 กว่าปีนี่เป็นเรื่องปกติครับ ผมก็ได้นำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบ ครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ